การกระตุ้นเพื่อให้เกิดความชำนาญความเข้าใจ ในเรื่องของการออกอาวุธต่างๆของนักเรียนใหม่ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าคู่
แผนการต่อสู้ของตัวเอง
กับครูฝึกโดยตรงนะครับ เพื่อให้บทเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในการแก้ปัญหาโดยตรงเนี่ยตามหลักที่ได้เรียนมาจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับคลิปนี้เราก็มาดูกัน
นี่ห้ามเตะบน อย่าเผลอ อุ้ย ไม่ทัน โดน ยิง อย่าเปิดช่อง เฮ้ย เตะข้างล่างก็ได้ เห็นไหมนี่เขาเรียกว่าใช้อาวุธผิดครูใช้อาวุธผิดเราจะได้เปรียบ แต่ถ้าหากว่ามันอยู่ระยะใกล้ เราเตะไม่ได้เพราะว่านี่คือระยะแขนเห็นไหมเป็นต้นถ้าเราลองเตะมาดิ เห็นไหมพอเราเตะมันก็จะโดน เขาใช้อาวุธระยะสั้นเพราะฉะนั้น ถ้าเขาถึงตัวเราแล้วนะครับให้ใช้ระยะอาวุธระยะสั้น นะถ้าเขาออกอาวุธมาตรงนี้หรือผลักไปนี้ให้เรามาโค้งฮุกหรือศอก ไม่ต้องก้าวบิดตัวมา หรือศอก ศอกมา เห็นไหมไม่ต้องก้าวครับตอนออกอาวุธนะฮุก หรือศอกแค่นี้ก็พอเข้าใจไหม ดี ใช้ขา ฮึสดี ดี ดี เข้าตา เห็นไหมถูกคนรอ ลุก5 วิ 5 วิ ใช้ขาผิด เห็นไหม ถูกต้องฮึบ ฮึบ ฮึบ อย่าให้เขาเข้าถึง5 4 3 2ไม่ผิด เห็นดิ เห็นไหม ต้องมองให้เห็นโอกาส อย่าให้ไปอยู่ใน เกมของคู่ต่อสู้เราต้องมองให้เห็นโอกาส จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนี่คือในส่วนของปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้